Let's go. ใน
วัน
ที่เท่า
ฟ้า ไม่
มี
ใช่
ได้
แค่
มีหนึ่ง
คน นั้น
เท่า
อันนี้
ให้โอกาสไหม
ให้โอกาสหนึ่งรอบ
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง
นี่มันโอ้มาโถเอ้ย
ซ้อม
ซ้อมเมื่อกี้ run through
สอง
รันทูเอาใหม่
ผมเริ่มก่อน
โอเค
อะไรนะ100 รอบก็ได้เนาะได้มี repeat เอาใหม่
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมพร้อม3 2 1ไปครับ
ใน
วันฟ้า
ที่ เท่า
ไม่
มี
แสง
ได้
แค่
มี
คนเท่า
หนึ่ง นั้น
พา
ฉันก้าวไป
แค่
นั้น
มัน
ก็
พอ
โอบกอดไม่ใช่เหรอ
แค่นั้นมันก็พอที่ฉันนั้นอยากขอ
นี่ผมแพ้ใช่ไหม
ฮะ ซ้อมไหม
ซ้อม
ซ้อม
run through รอบที่สอง
รันทูรอบที่สองเราไปรอบ
อันนี้ run ก่อนขึ้นจริง
ซ้อม
on stage
โทษนะฮะ อันนี้คือการซ้อมไหมทุกคนอันนี้คือการซ้อมนะฮะ เอาใหม่ไม่เป็นไร
ไม่ปกติผมร้องแต่แล้วสิมัน
เอางั้นเอาเปลี่ยนเป็นแรปเปลี่ยนเป็นท่อนแรปนะ
ท่อนแรปนะ
มา
ฉันได้แต่สงสัยนะ
ท่อนแรปนะ ถ้าท่อนแรปพิธีกรไม่มีโพยนะฮะ
อันนี้ผมเสียเปรียบแล้ว
อ่ะโอเค
เอาให้ผมต่อ
3 2 1ไปฮะ
ฉันแต่
ได้ ส่งถึง
ใส่ ความ
หมาย เอา
เฮ้ยทำไมผมโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมช็อตอะโอ้
ใน
ฉันได้แต่สงสัยในความหมาย
กรรมการกดแอดแล้วนะกรรมการกดแอดนะฮะคือเท่ากับว่าเกมนี้ไม่ผ่านนะครับ